สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในวันอังคารนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆคะวันนี้เรามาเจอกันในใบงานที่ 7 นะคะ สังเกตเห็นได้ว่าใบงานที่ 7 นั้น ข้อผิดพลาดก็คือเหมือนใบงานเมื่อวานก็คือใบงานที่ 6 เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะข้างบนสุดในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ ที่ให้เติมจำนวนลงไปนั้น เป็นของใบงานเมื่อวานนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลย แต่ที่แตกต่างกันก็คือข้างล่างค่ะ คุณนุ่นเพิ่มจำนวนนับมาอีก 5จำนวนนะคะ วันนี้เราจะได้เขียนเลข 1 ถึง 25 นะคะ ส่วนตัวเลขตรงนี้เราจะเติมเหมือนของเมื่อวานเลยนะคะ ผิดพลาดในครั้งนี้คุณนุ่นขอประทานอภัยจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ ผิดอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะ ให้อภัยกันนะคะ เด็กๆคะก่อนอื่นที่เราจะเติมตัวเลขลงไปนะคะ เราจะมานับเลขกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะเริ่มนับจากเลข 1 ถึง 30 นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ชูมือซ้าย และชูมือขวากำแน่นๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นับเลขเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เห็นไหมคะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ 30 1 ถึง 30 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมานับถอยหลัง นับลดกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นับลดเสร็จแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะนับเพิ่มทีละ 10 นะคะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆ ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาทำใบงานกันค่ะ วันนี้เป็นใบงานที่ 7 อย่างที่คุณนุ่นบอกไว้ข้างต้นของวิดีโอนะ บอกว่าวันนี้ใบงานที่ 7 เหมือนของเมื่อวานเลย เดี๋ยวคุณนุ่นสลับปากกาก่อน ใบงานที่7นะคะเหมือนของเมื่อวานเลย เราต้องได้แก้เหมือนเดิมนะคะเด็กๆดูนะคะ เริ่มจากข้อที่ตรงนี้เลยค่ะเลข10 10 11 10 11แล้วก็10 2เติมไปเลยค่ะขีดเหมือนเดิมค่ะขีดทิ้ง10 11 12ต่อไปก็10 3 10 4เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้คุณค่อนข้างไวนะคะ ต่อไปค่ะ เราทำเป็นแนวนอนลงมาดีกว่าเนาะ14ต่อไปข้อข้างล่างค่ะ15 16แล้วก็17ค่ะ มีขีดตรงกลางด้วยนะคะ15 16 15 16 17 18 19ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะข้างล่างค่ะ20 21 22ค่ะ แล้วก็23 24ค่ะ20 21 22 23 24วันนี้5จำนวนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้างล่างค่ะ21 22ต่อจาก21เป็น22 23 24 25เติมไปเลย ต่อไปค่ะ ด้านขวามือของเด็กๆนะ ดูนะคะเริ่มจากข้อบนสุดค่ะ11 12แล้วก็13ค่ะ ขีด13 14นั้นทิ้งเลยเป็น14ค่ะเติมจำนวนไปเลย14นะคะแล้วก็15แบบนี้ค่ะ11 12 13 14 15ข้างบนสุดตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ12 13แล้วก็14ค่ะเติม1กับ4ไปในช่องว่าง ขีด2จำนวนนี้ทิ้งเป็น15 16แทนที่เลยค่ะ15และ16แทนไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้างล่างนะคะ กำหนด23มาให้ เพราะฉะนั้นนับเพิ่มไปค่ะ23 24ค่ะ24แล้วถึงจะเป็น25 26แล้วก็27นะคะ ต่อไปค่ะ กำหนดให้24มาตรงนี้นะคะ ต่อนับค่ะ24 25ถูกต้องค่ะ25จากนั้นก็เป็น26 27 28ค่ะ นี่ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะถ้าเรานับเลขเป็นเรานับจำนวนเป็น ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะที่สำคัญคือเด็กๆจะต้องจำจำนวนให้ได้นะคะว่าเลข25มีเลขอะไรบ้างคู่กับเลขอะไรนะคะ ต่อไปค่ะเรามาเติมจำนวนข้างล่างกันเลย วันนี้เขาให้เราเขียนจำนวน1ถึง25ลงในช่องว่างนะคะ พร้อมแล้วทำกันเลยค่ะ1เหมือนเดิมค่ะช่องที่1 1 2 3 4 5เห็นไหมคะถ้าเราตั้งใจทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ5แล้วก็6 7 8 9 10เห็นไหมคะต่อไปค่ะ11 12 13 14 15ต่อไปนะคะ16 17 18 19 20ต่อไปค่ะ21นะคะมี2กับ1นะคะ21 22 23 24 25แค่นี้แหละค่ะถึง25วันนี้คุณนุ่นกำหนดให้ถึง25นะคะ มีหลายคนเลยที่จำเลข ขึ้นต้นด้วย20เป็นเด็กๆมักจะเอาเลข1มาเขียนนะไม่ใช่นะคะ เด็กๆดูค่ะนี่ตัวอย่างของคุณนุ่น1ถึง25ใบงานก็จะทำประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่ทำได้แล้วเก่งมากเลยค่ะส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ให้ดูที่วิดีโอของคุณนุ่นได้เลยนะคะ สำหรับใบงานที่7วันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วพรุ่งนี้เราจะได้เรียนจำนวนอะไรกันนะ เราต้องติดตามดูนะคะพรุ่งนี้เราค่อยมาพบกันอีก1วันค่ะสำหรับวันนี้คุณนุ่นลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ